<laughs> เอาเอาเห็ดคือเวทการนะอาจารย์ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับ เบิ้งเต่าห่านครับรถหลายพี่น้อง <laughs> ดากจังหมด เอายินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเร็วๆเนี่ยมันสิใหม่ไปเสียงเข้าห่วยเต่าห่านนี่ มันล่มไหม้นี่นั่นเฝ้าไปเอารถมาหมอด <laughs> เอา โอ้ยหมอดไฟจะนานแล้วเขาบ่หมอดซอย ไอ้เบิ่งไกลๆเอาไปเอารถมาลูบเอายังมา <laughs> บ่ต้องมาหมอดซอยแล้วเอกเฮา ฟ้าวฟ้าวเป็นหยังอยู่นี่ <laughs> ไปแล้วครับล่มมาเขาเถียงกันแล้วบัดนี้ <laughs>
ถอยหลังไถเด้อ ไถเบิดไถเลย
ใส่เอาใส่เขาอีกแล้วบานนี่ บ้านสิได้เขาพาถอยหลังไถเอาเอกเฮ็ดแนวไหนถอยหลังไถ เอาหางลงก็ถอยเด้อ
ถอยถอยถอย
ถอยหลังไถ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังเราเราเป็นบ้าซะคนใหญ่
เอาแม่นพี่น้องสิคือตอนยังไงให้ถอยหลังไถวะนี่ สิบ่ได้เอาผานไปไว้ทางผุ่นบ่จาน
รถจังได๋ซะมางาม
งามอยู่ส่งใบมีดก็งามเนาะ
ถ้าเป็นคนนี่โว้ยข้อยเอาก่อนหมู่นะ มันเป็นตาเบิ่ง
ได้รถคันนี้มาบ่คูณบัดนี้ คือมันหาเงินหมานคักบ่คันนี้
มันอยู่เด้
บักบักหยังก็ซื้อมัน
มันนำโชค สิได้ฮอดเมียใหม่บ่ได้เลย
<laughs>
ซื้อรถคัน จังว่ามันดีครับจังว่า
โอ้
จังบุญจังผลา เมียป๋าบ่แม่นหยังเด้
เมียกับป้า โอ้
โอ้น้องข้อยย้านไปแรงคือคันเร่งขึ้นมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะบอกมัน
บ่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 ต้องบอกมันบ่
สองพันรอบบ่
เอาไปหาบอกมันเบิด ไปนิ่มๆฟังเสียงมันก่อน
จะไถให้สามเบิ่งหรือบ่มันแลนอยู่บ่
ก็ไปอยู่เด้อล่ะไถให้นกเดือแดงไป
เอกเหยียบคันเร่งนี่เฮาเหยียบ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 นั่นแล้วเออถ้าคอยสั่งไผเหยียบคันเร่งต้องได้ย้อนเลยเด้
มารายการเลย
เฮ็ดเป็นไว้เนาะซื้อไม่มันขาวอยู่ที่คันหนึ่งจ้างมัน
บ่ได้เฒ่าตายสิ
เห็นอยู่ว่าอันเขาคอมเมนต์ร้อยละสี่สิบปุ่นเด้เขาจ้าง
ร้อยละ
เออเบียดแดงได้ร้อยละสิบห้าบาทหมวดนั้นเขาว่าเขาจ้างร้อยละสี่สิบ
อยู่ไส
เจ้าขายแม่นไปหาครับจ้างไว้ยัง
โอ้จ้างนี่บ่
เออ
บ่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 มักเป็นลูกน้องคน
น้ำมันบ่ได้เติมเลยครับงวดรถบ่ได้เสีย
บ่ได้เสียกระซังเขาด่า
หมื่นละสี่พันแม่
เพื่อสิได้หมื่นหนึ่งเฮ็ดจนดากเมียกดากเปียกเบิดหิมดากยังสิได้อยู่บ่โบเบิดถึงแล้ว
อุ้ย <laughs> แน่บ่จูดีบ่ไฟ
บ่เจ้าสิไปเยี่ยมข่อยบ่ล่ะคันใหม่
<laughs>
คันเจ้าคันเจ้าสิไปเยี่ยมข่อยข่อยก็จูดให้ก็ได้อยู่
โซกันก็บ่ได้ยินดอกนี่เสียงรถงำปานเอ้าเฮ็ดเล่นไหวละทายไกลมันก็บ่นี่ดอกทายไกลซ้ำนี่มันมันบ่เขาอยู่บ่ไกลนึง
โอ้
เอ้า
เจ้าจะมาบ่ไทยเอามาแปะกับหนังหน้าข่อยว่า
อีหลีเอ้า นี่เบิ่งที่ล่ะนี่เบิ่งซะก่อนนี่ตานั่นพูน
บ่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 
อยู่บ่ไกลนึง
บ่ทายอิหยังอยู่นี่
คือสุแพงเลยนะ
คนยังว่าอยู่
<laughs> บ่อยากให้ทายติดกับห่อหน้าไปบ่เป็นบ่บ่อย่าห่อถอ
บ่เจ้าจะท่าข่อย
ว่าสิว่ามันสิคือสั่งกันนะผู้หนึงทายอยู่ผู้หนึงมาห่อหน้าลัด
หน้าตามันคือดุดันเนาะไฟหน้ามันเนาะ
ไฟหนาก็คือรุ่นเอวตัว
ว่ามันตามแม่โพ
<laughs>
อ้าลูกน้องไทยดี
เพิ่นเร่งรถเพิ่นเพิ่นว่ารถเพิ่นงามหลายว่าซั่นพี่น้องแต่ข้าวเพิ่นซื้อไว้ใหม่บ่มักครับผมบ่อยากได้ผมหารุ่นตัวเก่าบ่ได้
อ้อ
ผมก็เลยจำใจผมก็เลยได้ซื้อ
อ้อ
เมียผมก็เลยป๋าย้อนผมซื้อคันใหม่นี่แหละครับเพิ่นว่า
เอาตาแห่งดีตัวได้รถใหม่ได้ฮอดเมียใหม่
คนบ่เป็นครอบเป็นครัวพี่น้องจังซี่ล่ะคนบ่เป็นครอบเป็นครัว
โอ้ยเจ้าสิเว้าร้อนหลายเว้ย
<laughs> ก็อย่าไปหาเว้าจังซี่ดอกพี่น้องสิจักว่าเจ้าคนบ่ใคร
วะข้อยบ่ไข้ไผสิไปไข้โจกโลกฟ้านี่คันข้อยบ่ไข้บ่มีผู้ใดไข้ดอก
พี่น้องว่าบ่บ่ให้ข่อยถ่ายรถเด้ถ่ายแต่เจ้าอย่างเดียวว่าซั่น
โอ้ย
ถ่ายคุยกันถ่ายเว้าพื้นกันลบไปลบมา
ข้อยมันโตดึงดูดยอดวิวเว้ย
แต่ว่าสิได้เว้าพื้นเสียเบียร์อยู่
เจ้าลองไปถ่ายผู้อื่นบางทีคันเขาสิเบิ่งมันบ่คือข้อย
สิได้เว้าพื้นเสียเบียร์อยู่ดอกเมื่อวานก็ไล่ออกจากทีมงาน
<laughs> แต่หน้าตาข้อยนี่ก็ดึงดูดผู้เบิ่งได้ประมาณเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
<laughs> อีกสิบเปอร์เซ็นต์ย้อนเสียงไอ้เด่นข่อยนี่บอกเข้าไป
เออย้อนปากแปะๆเจ้านั่นล่ะ
โอ้ยอีกเปอร์เซ็นต์เดียว
ไปการเลย
กะสิได้ถ่ายอีกบ่หลายมื้อครับพี่น้องเสียเบียว่าจะออกจากทีมงานไปซะตี้ว่าซั่น
ซ่องบ่ดังเขาบ่ให้ถ่ายดอกเป็นคนดัง
แต่ว่า ข่อยมันคนหน้าด้านข่อยบ่ได้หัวซ่าคำเว้าเพราะปานนั้นดอกข่อยว่า
ถ้าบ่เอิ้นก็ยังมาถ่ายเจ้าโอ้เจ้านี่บ่ได้คนบ่แม่นคนถือโตเนาะ
เออ เปิ้นก็มาได้ขนาดเขาบ่ได้บอกได้ว่าอยู่ไสข่อยก็ ดมมานะแบบเป็ดนั่นล่ะดมมา
มันอยู่ทางบ้านผมเขาเอิ้นลวงครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
แต่ว่าแถวบ้านเจ้าเขาบ่ไปท้ายมันไกล
แต่พ่อข้อยบ่เห็นเจ้าขี่มอไซค์ใส่หมวกกันน็อกไปเนาะ
<laughs>
คือแฝดเจ้าบ่
แปดข่อย
ข้อยสิเมื่อบ้านมาได้มื้อแลงนำไปถ่ายข้อยเด้อ
ไปเลยเว้ยขอยบ่ทายได้เวทเขียวก็ไปทายได้เจ้าก็คักขึ้น บ่ได้เว้าพื้นกัน
เออที่นี่ก็เว้าพื้นข่อยลบไปพื้นก็เว้าพื้นเวียดเขียว
ก็เท่านั้นแหล้ว
โอ้ช่วยดีเนาะเจ้าเนาะ
<laughs>
โอ้
ข่อยมันเป็นรายการใหม่ของข่อยเด้เว้าพื้นทีมงาน
โอ
ยังเสียเบียนี่ล่ะผู้หนึง
้
จอดหันโดนๆก็ได้ละเออไฟไหม้ยางแล้ว โอ้ยบ่มันสิยากขายงัวแม่ซื้อแต่บ่เนาะบานบ่มันติดใจแต่บ่อาจารย์
จักแหล้ว คือเว้ย ตัดหลังคาลงแต่โดนยังไคเนาะ ลางคนก็ว่าบ่งามเด้ว่าตัดหลังคาเพราะว่า
เขาเฮ็ดมาดีล่ะเขาออกแบบมาดีแล้ว
ยามรถปีนรถคว่ำเพราะว่าตายว่าซั่น
เออ หลังคานิรภัย
โอ้ย
เจ้าขับคันเก่ามามันขวมไม่เทื่ออยู่บ่
บ่
<laughs> อย่าไปย่านสันเจ้า
จักว่าสิไปเฮ็ดอิหยังข้อยบ่มีภูมีผาเด้บ้าน
เออแม่นอยู่นี่นี่ไปไถผู้จังซี่ไถปีนขวมปีนหงายนั่นเออแม่นอยู่
คันเจ้าจักว่ามันสิคว่ำเจ้าสิขึ้นไปหาที่แตกอิหยังล่ะ
เออสิแล่น <laughs> สิแล่นขึ้นไปเผาจังบัดนี้
โอ้ย ถ้าว่ามันคว่ำก็บ่ไปดอก คนคักๆเด้นี่
อันเขาเฮ็ดมาไว้นั่นก็ย้อนว่า ให้คาดเข็มขัดเด้ เออบัดเฮ็ดเฮ็ดแห้งกว่านั้นครับ ต้องคาดเข็มขัดแล้วจังไถนะบัดยามรถสิขวมมันโตนหนีบ่ทันติล่ะพ่อ
โอ้
เขาก็เลยเฮ็ดหัวอีกจิกไว้ให้
โอ
ยามมันขวมมันจัง้บ่หย่อนนะ
เป็นจั่งซั้น
แม่น
ข้อยก็บ่ได้ลองคาดเบิ่งเลย
โอ้ยอย่าไปคาดได้พอปวดเหี่ยวลงไปเหี่ยวบ่ได้บ่จักแนวปลดได้รถใหม่
ฮะ ปวดเหี่ยวไคเออปวดขี้
<laughs>
คันผู้ใดเบรกบ่ดีแหน่สิบ่เหลืองเออเฮ้อเต็มส่งเลย
ก็สิเบิดเท่านั้นแหล้วสิย้านได้นั่งเล่นอยู่กับรถบ่กล้าลงที่อยากอายหมู่
เอาให้นี่คือสร้างบ่มีหินแท้เนาะ
อุ้ยขนาดพันสี่ยังบ่ลง ถ้ารถหน่อยมันสิไปบ่วะเนี่ยเนี่ย
ไปมันแฮ่งไปเร็วแต่เลยมันบ่เข้า
กิ่งอ้อมล้อมอ้อมล้อมไปเลย
อืม จะเห็นอยู่บ่บ่วงยามเขาขูดบักข้าวมันสิคือกันนั่นตั่ว
บ่มีกบมีเจ็บเลยบ่คือมันเข้าบ่ได้บ่มันแกน
กบอยู่ไสสิไปอยู่ แก่นปานนี่คันแม่นข้อยเป็นกบข้อยก็บ่อยู่เดะ
กบมันเข้าตั้งแต่ยามเดือนสิบสองพุ่นเด้หัวหน้า
แม่นบ่
มันบ่แม่นว่าเดือนห้าแก่นๆนี่มันสิไปหม่นลงเด้
จักแหล้วข้อยบ่แม่นกบ
บ้าซะบ่
ข้อยบ่แม่นกบเด้อข้อยว่าข้อยสิไปจักเจ้าก็เว้าไปติแต่คันถามว่า หยุดจั่งใดมันสิแล้วไวนั่นข้อยพอตอบให้ได้อยู่
เซาอย่าสุไปอวดสรรพคุณเจ้าของปานนั้น
โอ๊ยบ่ได้อวด
เก่งปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
ก็บ่เก่งแหล้ว ขับมานี่ประสบการณ์หลายกว่าสองเดือนแล้วเดะ
<laughs> สามเดือนเอาสามอาทิตย์ละเว้อคันนี้ ออกวันที่เท่าไหร่ก่อนเหรอ
ของวันที่ยี่สิบ วันนี้เท่าใด
จักวันที่เจ็ด สิบเจ็ดมื้อ
เออ
ม้วนถึงสามอาทิตย์ตัว
อาทิตย์ที่สาม
โอ้ยหัดรถวันพอเศร้ามื้อตัวนี้
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ผมก็หัดขับรถตัวนี้หามันนี่ อย่าสู่ไปหาสอนผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บาดนี้
แต่ปานนี้เขาก็ยังจ้างอยู่เดะคันไปหัด
มันบ่มีมันเบิดคันใหญ่มันเบิดบ้านมีจกโลกมีของเจ้าผู้เดียว
ไป แม่นบ่คือเห็นจอดเอเลียดอาลาดอยู่นำตารางเรือนหมู่น่ะ
<laughs>
เขาเว้ายากบ่ หน้าตาข้อยมันเป็นตาจ้างบ่จัก แม่ฮ้างนางหม้ายเขาอยากจ้างคือหยัง
เขาจะเอาถือก
ฮะ
เอาถือกบ่
เอาถูกแต่เอาสโลแกน เหลือบ่เหลือบ่จักว่าขอแต่ได้เฮ็ดวะ แต่คนเรานี่ถูกห้ากันถูกลื่นกันห้าบาทเขาก็เอาตัวมันถูกอะ
เอาก็ซ้ำส่งตัวละสองร้อยกับร้อยเก้าเก้า
เออ
ร้อยเก้าเก้าคูบทวนแล้วเด้
ก็บ่ว่าแหล้ว
เลื่อนกันเลื่อนกันบาทเดียวเท่านั้น
โอ๊ยเอาห้าบาทนี่ล่ะ หมู่เหมาห้าหมื่นข้อยก็เพิ่นเหมาสี่หมื่นเก้า
พันเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาท
เออ เขาก็จ้าง เขาว่าข้อยเว้าง่ายเขาว่า เว้าบ่แพงพอฟัง ฟันอย่างเดียว
ทมอยู่บ่ซ่าเฮาน่ะ
มันเพิ่นให้ถมก็บ่มีดินถมดอกมันแก่นปานนี้
<laughs> บ่เต็มเลยบัดนี้
ไถนี่ก็สิเริ่มขึ้นมันแท้แหน่ก็สิเริ่มใส่ทางแหน่ก็ เบิด พอดี
เพิ่นสิเอาลงซะบ่นี่เอาลงบ่นี่
อะไร เอาหยังลง
หน้าให้นี่ว่าเอายับลงอีกซะบ่
บ่เพิ่นให้เอาขึ้นชุนทางเพิ่นบ่ได้ให้เอาลง
บ่นว่าให้เอาดินไปใส่ได้ยันน่ะหน้าเพิ่นสิให้มันเลิกซะบ่ดิน
ก็บ่ให้มันเลิกแหล้วแต่ว่าเพิ่นให้เอาดินขึ้นชุนทาง
ฟังเว้า มันก็สิเลิกตัวคันเว้าจังซั่น มันบ่เลิกมันสิเอาดินมาได้ใส่ซั่น
มันก็สิเลิกกว่าเก่าอยู่ตั่ว
โอ้ยไทบ้านอันห่านี่มาเข้าใจยากแท้เนาะ
ข้อยเข้าใจง่ายอยู่เจ้านั่นเว้าบ่ความหมาย
<laughs> โอ้
บ่เข้าใจข้อยซื่อๆ
มันเกิดอยู่บ้านสิได้ก็ยัง
โอ้ยเจ้าอย่ามาเว้าขี้ใดขี้ใดหลายมันคือไทเราเสียโคก
บ่เด้อ
บ้านเจ้าก็เป็นคือกันบ่
อำเภอเมืองได้ออยู่นี่
บ่
บ่ข่อยเห็นเว้าอ่อนเว้าหวานเว้าม่วนสิเด้เอาแต่ว่า เอฟ ซี เจ้าคือว่าข่อยเว้านำเจ้าบ่ม่วน
เว้าบ่เป็นตาสิแตกที่เจ้า
<laughs>
บ่ปกๆเป๊กๆของผู้เฒ่าเนาะ ข้อยก็บ่ได้หัวซาเจ้าดอก
เขาบอกว่าเขาเขาก็สิว่าเจ้าสิสั่งให้ข่อยอยู่เขาก็เลยบอกให้ข่อยเว้านำเจ้ามันม่วน
ข้อยบ่ซังแหล้วแต่ว่าอย่าให้ข้อยจะให้
ใจหายก็สิเฮ็ดหยังกับข่อยอยู่นี่
กำปั้นแน่นๆข้อยสิยินยินสิยินดังเจ้าโลดเด้อ มันสิตกลงสานั่นโอ้ย ลงสามันสิตกโอ้ย มันสิตกลงสาแล้วลง
ตอน
โอ้ โอ้ผีสานำ
ตอนถอยบังหันที่เนาะ
บ่เบิ่งติ
มันเบิ่งเจ้าหั่นติ เกือบไปได้บังหัน
โอ้
เขามันหักหนามาตั้งนี้จักหน่อยดากลงไปหมดแล้ว เอาซ้ำนี่ละพี่น้องอย่าไปทายหัวมันหลายเท่าคนเนี่ย เมื่อเขาได้อาจารย์ไม่รู้นั่นนี่มา
บ่ได้มาส่งเจ้าได้
เออบ่ต้องไปส่งข่อยดอกข่อยเมื่อเองข่อยไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โอ้ยมันอยู่ไกลอยู่หรอกเว้ย
ไปหาหญ้าหาโยให้งัวให้ควายครับพี่น้อง
มันอยู่ไกลอยู่หรอกเว้าบ้าบาปจังหลาย
สาอยู่หุ่นต้น เอาพ่อพ่อไม่คลิปนะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่และน้องไปทำนี่เท่ากัน สวัสดีพี่น้องผมแน่ครับ
ถือเอาแหนั่นเอาเอาแหมาถือเอาปลามันสิแรง
โอ้ยก็ที่ซ้ำเนี่ยหาแต่ตึกเอียงเดี๋ยวนี้ หมวกงุ่มมากันเลยตัว
โอ้ย
สาทอบวกกล้วยนี่ว่าสันให้ตึก
แต่กี้คือไปหาถ่ายคลิปตึกหอกตึกแหอยู่
โอ้ยข่อยตึกสู้เมียข่อยกิน ข่อยมีว่าแต่เมียอยากหยังข่อยไปหาสู้กินเลยได้ข่อย
ถ้าข้อยอยากคือบ่ตึกคิวข้อยกินนะ
วันซ่อนตัวพวกไม่หมดลูก
โอ้ย
เอาปิดคลิปแน่ห้วยสวัสดีพี่น้องข่อยก่อน
บ่บ่จักสิเว้า
สวัสดีซื่อๆดิ
บ่แต่ว่าดีแล้วเจ้า
โอ้หยาบคัก
ยามมื้อเช้าเด้อมันสิได้มาสอนอีก
สวัสดีตอนเช้านั่นดิเอา
ไฟก็สิไหม้ฮอดรถ
<laughs> ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้เกือบสิบห้านาทีแล้วว่าสัน
โอ้เอาปานนั่น
เว้าเล่นเว้าหัวพอๆกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเบิ่งให้มันจบไหมเด้อ
โอ้ยจักไผสิมาจากเบิ่งเจ้า